สวัสดีครับ My แปดสิบ Bike มาแล้วครับ วันนี้นะครับเราจะมาแนะนำวิธีการพับกางจักรยานพับ Tern BYB S สิบเอ็ด กันครับผม อ่ะ Tern BYB S สิบเอ็ด จะเป็นจักรยานพับแบบ commuter นะ พับเฟรมเป็นสามท่อน มีจุดพับ พิเศษของ Tern อยู่สองจุดตรงนี้นะครับ ที่เฟรมแล้วก็ที่คอหนึ่งจุดนะครับ มาพับกันเลยดีกว่าครับผม เริ่มต้นนะครับ แนะนำให้อ่า เอาขาจานข้างข้างขวาไปข้างหน้าแบบนี้ในกรณีที่เราไม่ได้ใส่กระเป๋านะครับแต่ถ้าเราใส่กระเป๋า flight suit นะครับ ให้เอา บันไดข้างขวาเนี่ยถอยมาบริเวณนี้นะครับอ่าเริ่มกันเลยครับผม เอาขาตั้งขึ้นครับผม นะครับ แล้วเราก็พับเลิกกันได้เลยนะครับ Tern BYB เนี่ย มันมีขายันพื้นอยู่แล้วนะ ฉะนั้นเนี่ยเบาะลงทีหลังก็ได้นะครับ เราจะเริ่มจากการที่พับเฟรมก่อนดีกว่านะครับ อ่าปลดล็อกจุดล็อกที่เฟรมทั้งสองจุดนะครับ แบบนี้เอาตรงกลางนี้ก่อนนะครับ ปลดล็อกนะครับ แล้วก็ปลดล็อกตรงหัวนี้นะครับ อ่า สังเกตในคลิปเนี่ย ผมจะเอาตัวดันเอาไว้นะครับอ่าแบบนี้นะครับ แล้วเราก็เอามือเนี่ยจับที่ท่อนเฟรมด้านหน้านี้นะครับ ตรงนี้นะ แล้วก็โยกออกมาแบบนี้นะครับอ่า พับเข้าไปแบบนี้ เขาจะมีตัวล็อกเป็นเดือยล็อกอยู่นะครับเอาเดือยล็อกเนี่ยเสียบเข้าไปที่รูด้านหลังตรงนี้นะครับ เข้าไปเลยนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยเราจะเห็นว่าที่ผมไม่เอาเบาะลงไปก่อน เพราะว่า เดี๋ยวเราพับคอดีกว่า เพื่อที่จะได้เซตตำแหน่งเบาะให้ถูกต้องนะครับอ่า คอนะครับ เราจะใช้วิธีการปลด stem นะครับ แล้วก็พับ ลงไปหน่อยนึงแบบนี้ นะครับ อ่า ล็อก stem ให้เรียบร้อยนะครับ พับจุดพับที่คอครับเป็นการดึง safety สีแดงขึ้นแล้วกดคอสวิตช์ลงไปนะครับ แล้วก็พับคอขึ้นมาแบบนี้นะครับ จากนั้นเนี่ยเราจะเอามี belt นะครับ เอามาใส่ไว้ที่ตัวล็อก belt ข้างบนนี้นะครับ เอาสายมาพาดคอแบบนี้จะเห็นตรงนี้นะครับ อยู่นี้ แล้วค่อยเก็บเบาะนะครับ ที่ทำแบบนี้เพราะว่า เวลาเราเก็บ เบาะเนี่ย ถ้าเราเบาะลงไปก่อน ด้านขวาเบาะอาจจะชนที่เฟรมนี้ได้พับยากฉะนั้นก็จัดการให้เรียบร้อยจากแล้วค่อยเก็บลงไป นะครับ หรือถ้าใครจะเข็นก็สามารถที่จะยกขึ้นมาแบบนี้ได้ง่ายๆนะครับ อ่าแล้วเข็นเข้าไปเลยนะครับ ทีนี้ถ้าเอาสายเบรกมาแน่นเนี่ยมันติดนะครับอย่างเงี้ยมันติดนิดนึงเนี่ยล้อหลังติดเราก็สามารถที่จะปลด ระบบตัวช่วยปลดสายเบรกได้ตรงนี้นะครับ ด้วยการบิด นะครับ อ่าบิดเข้าไปนะครับ ปึ๊บ เราจะไม่ล็อกแล้วนะครับแต่ว่ารถแบบนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่ามันเข็นได้เฉพาะเดินไปข้างหน้านะ มันไม่ควรเข็นถอยหลังเพราะว่ามันจะทำให้ขาจานมันตีเฟรมนะครับ อ่า เก็บเบาะเข้าไปครับด้วยการจัดการด้านบนก่อนนะครับเพราะว่าถ้าเกิดเราจัดการด้านล่างก่อน พอล็อกเสร็จปุ๊บตัวนี้มันโดนหนีบไปด้วยงั้นจัดการข้างบนก่อนนะครับ อ่าจะหมุนอย่างนี้หรือกลับข้างก็ได้นะง่ายๆล็อกเราสองข้างดันเข้าไปนะครับ โอเค ไม่ให้ตำแหน่งของเบาะชนเฟรมนะมันจะได้ไม่เป็นรอยนะครับ แล้วก็ล็อกให้เรียบร้อย แค่นี้ก็เสร็จแล้วครับผม ส่วนบันไดเนี่ยเราสามารถที่จะถอดบันไดข้างซ้ายนะครับ ออกมานะครับอ่าถอดออกมา เพื่อที่จะเก็บไว้ที่ อ่าด้านล่างของเฟรมนี้นะครับมีที่เก็บอยู่ตรงนี้นะครับ เรียบร้อย ในการใช้งานจริงนะครับบันไดของ เอ็ม เค จะมีแหวน safety สีเหลืองๆนะใส่ตรงนี้ด้วยนะครับไว้ใช้ตอนขี่นะจะได้หลุดออกมามีทั้งสองข้างเลยนะครับใส่ทั้งคู่นะครับ อันนี้ก็เรียกว่าพับเสร็จแล้วนะครับอ่าทีนี้ถามว่าเราจะ กางยังไงนะครับเริ่มต้นเลยครับเราก็จัดการเรื่องบันไดก่อนนะอ่า บันไดเนี่ยมันมีโอกาสที่จะหมุนอย่างนี้ เข้ากลางเรากลางแล้วบางทีอาเซนขาจานขึ้นมาตีจะเป็นรอยได้ฉะนั้นบันไดจัดการมันก่อนครับผมถอดบันไดมาใส่เรียบร้อยครับผมปลดล็อกนะครับ ใส่เข้าไปที่ขาจานข้างซ้ายนะครับ ล็อกให้เรียบร้อยแล้วใส่ safety เข้าไปด้วยนะแต่พอดี safety ในกล่องผมไม่ได้ออกมานะครับใส่ตรงนี้ safety เป็นแหวนเหลืองนะตัว C นะครับใส่เข้าไป เสร็จแล้วนะครับเราก็ทำการนะครับอ่ากางคอขึ้นก่อนจริงๆจะเอาอานขึ้นก่อนหรือกางคอก่อนก็ได้ครับไม่ต่างกันนะครับ เราเอาอานเอาคอขึ้นก่อนด้วยกันมันง่ายนะครับ ปลดล็อก belt ยกคอขึ้นมานะครับกางออกมาให้เรียบร้อย ล็อกไปเลยนะครับ turn เป็น auto safety พอล็อกเสร็จปุ๊บ คลิก คือเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ จากนั้นนะครับเราจะกางรถออกนะเราจับรถวางท่าปกตินะครับอ่า ท่านี้นะครับ โอเค เอานิ้วเราไปกดที่สวิตช์ข้างหลังนะครับตรงข้างๆดุมล้อนะครับ กดลงไป แล้วเขาจะเปิดออกนะครับแบบนี้ดึงออกมาจับท่อนหน้าของเฟรมนะครับท่อนนี้นะครับจับไว้ จับที่เบาะนะครับแยกออกมาแบบนี้นะครับ ระหว่างการทำเนี่ยก็หมั่นเช็คเรื่องบันไดกับสายด้วยครับอย่าให้มันไปเกี่ยวกันนะครับอ่า ล็อกที่จุดพับทั้งสองจุดให้เรียบร้อยนะครับ เสร็จแล้วนะครับเอาขาตั้งลงมาเลยครับรถจะได้ไม่ล้ม แล้วก็เราก็จัดการเรื่องเบาะนะครับ ดึงเบาะขึ้นตามชอบใจเรานะครับ อ่า เบาะตัวล่างจะมีขีด maximum อยู่นะเป็นตัว X เยอะๆนะครับอย่าให้เกิน maximum ถ้าไม่พอค่อยปรับตัวบนขึ้นมานะครับ เอาตัวล่างขึ้นสูงสุดก่อนเสมอนะครับเพื่อความแข็งแรง ปรับแฮนด์ตามชอบใจเรานะครับ แค่นี้ก็พร้อมขี่ได้แล้วครับผม โอเค เรียบร้อยนะครับ อ่ะ ก็เป็นคลิปที่ให้เพื่อนๆดูการพับกางนะครับงั้นขอไปก่อนครับผมสวัสดีครับ
รองเท้าซักเสร็จ